สวัสดีครับ ผมบลู พงศ์ทิวัตถ์นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ Mint Magazine ในคอลัมน์ Mint Open Up ช่วงนี้เนี่ยเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผมบลูก็เลยอยากจะไปแอ่วเหนือสักนิดนึงจะไปเที่ยวเป็นเวลา 2 วัน แล้วเดี๋ยวจะมาเปิดกระเป๋าให้ดูนะครับผมว่าบลูไปแอ่วเหนือ 2 วันเนี่ยจะเตรียมอะไรไปบ้าง ไปดูกันเลยครับ นี่เสกกระเป๋ามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ปั๊บ นี่ยังไม่ใช่ชิ้นแรกครับ ชิ้นแรกอยู่นี่ เราไปเที่ยวเหนือเนาะภาคเหนือตอนนี้เนี่ยก็คืออากาศหนาวมากก็เลยรู้สึกว่าจะเอาเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้ไปครับผมพอรู้สึกว่าตัวเนี้ยเบาแล้วก็ใส่ง่ายแล้วก็กันหนาวได้ด้วย มาเริ่มกันที่ของชิ้นแรกก็ต้องมีกางเกงใส่ไปด้วย ก็จะเป็นตัวนี้ครับผมกางเกงเสร็จแล้วเราเอาพวกเสื้อผ้าก่อนแล้วกัน ต่อมาก็คือตัวนี้ครับเป็น hoodie เอาไว้ใช้ใส่วันที่ 2 เพราะว่าเราไปเที่ยว 2 วันเนาะวันแรกใส่ตัวนี้ วันที่ 2 ก็จะใส่ตัวนี้ เพราะว่าอากาศมันหนาว ส่วน item ชิ้นต่อไปนะครับผมก็จะ เป็นหมวกนี่หมวกนี้นะครับผมก็จะมีพร้อมนิดนึง บางทีอาจจะไม่ได้เซ็ตผมหรือว่าผมยุ่งๆเพิ่งอาบน้ำเสร็จเนี่ยเราก็สามารถใส่หมวกได้กันหนาวได้ด้วยครับ นี่ item ต่อไปก็จะเป็นชุดนอนครับผม มีเสื้อแล้วก็มีกางเกงนะครับ ถัดมานะครับผมนี่เลยก็คือจะเป็นแว่นตากันแดด เดี๋ยวลองใส่ให้ดูชึบ โอเคหรือเปล่า ช่วยได้เยอะครับผมสำหรับ item ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมเวลาไปไหนก็ตามก็คือโทรศัพท์ครับผม เพราะว่าต้องใช้ติดต่อทั้งคุยงานคุยกับเพื่อน หรือว่าตามการบ้านหรือว่าติดต่อกับพ่อแม่เนี่ยก็ต้องขาดโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ได้เลยครับผมก็คือ Samsung นั่นเองครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยมีกล้องพร้อมเลย ผมจะไม่เตรียมกล้องไปเพราะว่ากล้อง Samsung เขาดีอยู่แล้ว แล้วก็ซูมได้เยอะมาก จบในเครื่องเดียวครับผมดีมาก และพูดถึง Samsung แล้วเราก็จะขาดไม่ได้นะครับผมก็คือ นี่ก็คือหูฟังเนี่ยใช้ง่ายมากแล้วก็มีตลับ เปิดปิดได้เลยอันเล็กแล้วก็พกง่ายเข้ากับ Lifestyle ของบลูมากครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกชิ้นหนึ่งนะครับผมก็คือเซตนี้ครับผมก็จะมีพวกอุปกรณ์แปรงสีฟัน ยาสีฟันมาต่อกันที่นี่ครับ belt bag ใส่ไปข้างนอก ไว้ใส่ของเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นใส่โทรศัพท์ใส่แมสใส่กระเป๋าตังค์ก็จะอยู่ในนี้หมดเลยครับ นี่ช่วงนี้ก็คือช่วงของ New Normal นะครับผมเราก็ต้องรู้จักดูแลตัวเองด้วยก็คือต้องมีพกแอลกอฮอล์ซึ่งแอลกอฮอล์เนี่ยแฟนคลับทำมาให้นะครับผมน่ารักมากมีรูปบลูด้วยเดี๋ยวฉีดให้ดู <laughs> ฆ่าเชื้อโรคได้หมดเลย ต่อมาก็ที่ขาดไม่ได้อีกก็คือแมสนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพ แล้วก็ดูแลสุขอนามัยของเราครับต่อไปก็คือเซรั่มชาแนลนะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยบลูเป็นคนที่หน้าแห้งมากๆ เซรั่มตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยได้ดีมากๆทำให้บลูเนี่ยหน้าชุ่มชื้น แล้วก็ดูผิวสุขภาพดีครับและต่อมานะครับผมเป็น item ชิ้นสุดท้ายที่ต้องมีนะครับผมเวลาออกไปข้างนอกหรือว่าออกไปไหนเนี่ยเราก็ต้องรู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองก็ต้องมีน้ำหอมติดตัวไว้หน่อยเพราะว่าน้ำหอมเนี่ยเวลาฉีดแล้วเนี่ยก็จะให้ความสดชื่นรู้สึก fresh ขึ้นมา แล้วยิ่งเราไปภาคเหนือด้วยมันยิ่งหนาวยิ่งสดชื่นใช่ไหมครับยิ่งฉีดตัวนี้ไปเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มความสดชื่นเพิ่มขึ้นไปอีก และนี่นะครับผมก็คือของที่บลูเตรียมไปแอ่วภาคเหนือเป็นเวลา 2 วัน วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมกับคอลัมน์ Mint Open Up ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้านะครับผม บ๊ายบาย